เราขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเนื้อหาของการรีวิวเรื่อง ปรมาจารย์ลัทธิมารภาควิญญาณอาฆาตแห่งชิงเหอ The Untamed Fatal Journey ไม่มีการสปอยหนังใดๆทั้งสิ้นเป็นบทสรุปและเนื้อเรื่องคร่าวๆจากบทและตัวละครหลักของเรื่องล้วนๆอาจจะมีรายละเอียดที่ต้องอธิบายเพิ่มเติมบ้างเล็กน้อยเพื่อให้ผู้ชมเข้าถึงเนื้อเรื่องโดยย่อของเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้น สำหรับเหล่าแฟนซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารอาจทราบเกี่ยวกับเหล่าตัวละครหลักของเรื่องกันมาบ้างแล้วว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง แต่เราขอเกริ่นเนื้อเรื่องคร่าวๆของภาคหลักให้คนที่ยังไม่รู้จักซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าเป็นเรื่องที่หลงเข้ามาแล้วหาทางออกไม่ได้แน่นอน ซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารเป็นเรื่องราวของเว่ยอู๋เซียนหรือปรมาจารย์อี้หลิงผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าที่ได้ตายไปแล้วแต่ถูกปลุกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหลังจาก สิบหก ปีผ่านไป ด้วยอาคมต้องห้ามเพื่อชำระแค้นให้ผู้ที่ปลุกเขาขึ้นมาและสืบหาความจริงบางอย่าง ดังนั้นเขาจึงต้องปิดบังตัวตนที่แท้จริงจากผู้ที่เกลียดชังเขาอย่างมากอย่างตระกูลใหญ่ๆทั้งหลาย เพื่อไม่ให้พวกเขารู้ว่าปรมาจารย์อี้หลิงที่พวกเขาเกลียดชังได้ฟื้นมาจากความตายแล้วและหนึ่งในนั้นคือตระกูลเนี่ยแห่งชิงเหอ ซึ่งตระกูลเนี่ยนี่แหละที่เป็นตระกูลหลักในการดำเนินเรื่องของปรมาจารย์ลัทธิมารภาควิญญาณอาฆาตแห่งชิงเหอ ซึ่งเท่าที่ดูเป็นภาคที่ซ้อนทับอยู่ก่อนเหตุการณ์สำคัญจากในซีรีส์เรื่องหลักด้วย ซึ่งภาคนี้เราจะได้เห็นประมุขตระกูลเนี่ยแห่งชิงเหอ เนี่ยหมิงเจีย ในอีกมุมหนึ่งที่ในซีรีส์หลักเราจะไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้ของเขามากนักและยังได้เห็นมุมอีกมุมหนึ่งของเนี่ยไหวซัง องค์ชายรองของตระกูลด้วยเช่นกันเรื่องราวก็จะกล่าวถึงวิญญาณดาบในสุสานดาบของตระกูลเนี่ยที่ถูกปลุกขึ้นมาแล้วสองพี่น้องก็ร่วมเดินทางเพื่อไปปราบวิญญาณดาบด้วยกัน ทำให้เราได้เห็นความรักความผูกพันของสองพี่น้องคู่นี้มากขึ้นกว่าเดิมและความอ่อนโยนของคนเป็นพี่ชายที่มีต่อน้องชายของเขารวมทั้ง การขยายเนื้อเรื่องที่ทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องจากซีรีส์เรื่องหลักมากขึ้นอีกด้วย ส่วนองค์ประกอบต่างๆของหนังก็ยังคงทำได้ดีไม่แพ้ซีรีส์เรื่องหลักเลยค่ะ ซี จี ก็ยังดูสมจริง ในบางฉากก็อาจจะ drop นิดหน่อยแต่ถือว่าก็ไม่แย่เท่าไหร่ แล้วก็ฉากบู๊ที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมรวมถึงเนื้อเรื่องที่ยังคงไม่หลุดออกจากภาคหลักเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ทับซ้อนกันอยู่ส่วนตัวละครก็ถือว่านักแสดงเข้าถึงบทบาทและอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครได้ดี สุดท้ายอยากแนะนำเลยว่าใครที่จะดูเรื่องนี้แนะนำให้ไปดู ซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารที่เป็นภาคหลักก่อนดีกว่า เพื่อความเข้าใจเนื้อเรื่องของภาคนี้มากขึ้นเพราะดีเทลเนื้อเรื่องจะอยู่ในเนื้อหาของภาคหลักซึ่งมีทั้งหมด ห้าสิบ ตอนแต่รับรองเลยว่าคุณจะรู้สึกว่าเรื่องมันสั้นไปด้วยซ้ำถ้าคุณดูจบครบทุกตอน ทางค่ายเขาถึงได้ทำภาคแยกมาตั้งสองภาคแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีภาคลมหายใจของขุนพลผี The Untamed The Living Dead แล้วก็ภาคนี้แล้วคุณจะรู้ว่าการหลงอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออกเป็นยังไง ทุกวันนี้ผู้รีวิวก็ยังหาทางออกไม่เจอเลยวนอยู่แต่เรื่องนี้